ดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ หลังจากมื้อวานที่ผมได้ไปสำรวจ ได้ไป เยี่ยมชมนะครับ ไผ่สร้างหม่อนของผมนะครับวันนี้ผมก็สิย่างสำรวจเบิ่งคูสาใหม่นะครับ นี่อันนี้เป็นสาเก่า มีน้ำอยู่ เดี๋ยว สิไปสำรวจสาใหม่นะครับ ว่าเป็นจั่งใด หลังจากฝนตกใส่มื้อวานเทิงบักพริกเทิงอิหยังเทิงกล้วยเทิง ถืกฝนมื้อวานเอ้ยคือสิมีแห้งยาวๆเลย นะครับ เดี๋ยวผมสิ ย่างไปเบิ่งนะครับคูสาใหม่ ไปเอา นี่เป็นสาใหม่นะครับสาใหม่ที่ผมขุดไว้ นะครับ นี่เป็นห่านเป็น ห่ม ห่านที่ผมเฮ็ดห่มไว้นะครับ เฮ็ดห่มไว้ ตอนนี้สะพาน ห่านที่ผมนั่งนะครับเป็นห่ม ตอนนี้ ไผ่นะครับไผ่ติดนะครับ ไผ่ติดเลยครับพี่น้อง กล้วย มันใหม่ มันถืกฝนหมู่บ้านมันซึนขึ้น มาเลยครับ บ่ดัง นี่คือสะพาน ที่ผมสร้างไว้นะครับนี่ เก่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว หญ้าเกิดสอด นี่ก็น้ำจุดนี้นี่ จุดนี้สิลึกด้วยครับนี่ จุดนี้สิลึก เพราะลึกว่าหยังเพราะว่าขุดลงไปอีก นะครับ เป็น2มือแมคโคร ลงไปอีกประมาณ2 เมตร นะครับ ตอนนี้คันลงไปก็ท่วมหัวยึดมือเลยครับนี่ มองนี้ เจ้ามองนี้ก็ เพียงตุ่มมองแล้วครับนี่น้ำมันนี่ นี่ หลังจากฝนตกหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเบิ่งภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่นะครับสระของผม บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาสระของผม ข้างหน้ากับกุฏิหลวงพ่อนะครับนะ อยู่หลังวัด วัดป่า เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่ง ไผ่อีกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมื้อนี้ จากเมื่อวานฝนตกที่สำรวจไปแล้วเดี๋ยวสำรวจเบิ่งอีกนะครับไปเอา นี่คือไผ่ กิมซุ่มครับผม ไผ่กิมซุ่ม นะครับ ไผ่กินหน่อครับนี่ <coughs> เดี๋ยวผมสิขยายพันธุ์อยู่ครับนี่ สิตัดออกมา ขยายพันธุ์ออกอีกอยู่ไผ่กิมซุ่มไผ่กินหน่อ กินหน่อนี่เสียวไผ่หมู่นี่ครับไปกิน แต่ว่าหมู่นั้นที่ใส่ลำครับหมู่ผมปลูกไม้ นี่ครับ นอนโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาอันนี้กำลังฟอนะครับแต่ว่าถือฝนแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้นี่ฟอไปแล้ว นี่ฟอไปแล้วครับ อยู่น้ำมูนี่อีกครับฟอ นี่อยู่นี่ก็ฟอไปแล้ว นี่ครับอันนี้ฟอเลยฟอแห้งแห้งไปเบิดเลย นี่ นี่กำลังโผล่ขึ้นมาอีกหน่อหนึ่งนี่ นะครับ โผล่มาอันนี้หน่อ ที่เกิดขึ้นมานะครับ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ้ง สร้างหมุนต่อครับไป นี่ครับสร้างหมุนครับพี่น้อง นี่ คล้องใส่ไก่ผม นะครับ เก็บน้ำยังบ่อยู่ครับไปครับ ต้องรออีกจัก ให้มันนั่นก่อนครับผมสิขุดลงอีกอยู่ ผมสิขุดตรงนี้อยู่ต่อตรงนี้ ช่วงนั้นมันขุดบ่ได้ มันขุดบ่ได้ครับดินมันแก่นครับผม ขุดได้ส่ำนี้ หม่องน้ำมันขังไว้ตอนนั้น เลยขุดได้นะครับ นี่คือสร้างหมดนะครับผม ผมซื้อกล้ามาจาก สวนอันยังไง สวนจิบตะวันครับ สวนจิบตะวัน ราคากล้าละ 70 บาท กล้าหนึ่งนะครับ มันกะ บ่อนแพงบ่หยังปานใดครับ ครับ อันนี้ 4 เดือน หัวจะออกหน่อครับ เพราะว่าลำมันแก่ ลำมันแก่แฮงครับ ลำนี้ อันนี้เอามาจากไอ้จุ้ยครับ พระเอกจุ้ยเฉลิมพงษ์ นี่ระบบน้ำหยดนะครับ ลำมันแก่มันแห้งนี่ครับ นี่เห็นบ่ มันเลยออกหน่อช้าแน่จักหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง อันที่ผม อันนี้บ่ได้เอามานำไอ้จุ้ยนะครับ แล้วก็บ่ได้สั่งซื้อมาเอง อันนี้ เห็นอยู่อันนั่นก็เลยซื้อมา เห็นเขาขายอยู่นำตลาดนัดนะครับ อยู่อากาศอำนวยครับ นี่ ซื้อมา ลงปลูกพร้อมกันเลยครับ กับของไอ้จุ้ยสองต้นนี้ อยู่ 4 เดือนด้วยกัน 4 เดือนกว่าๆ ส่วนอีก 10 ต้นนี่ก็เป็น 4 เดือนนะครับ ส่วนนั้นก็สิประมาณ 2 เดือน ถ้าฮอดวันที่ 23 นี่ก็สิเป็น 3 เดือนนะครับ ส่วนโซนนี้ 10 ต้นนี่ ออกไปนี่ไปนี่ ฮอดต้นนั้น ฮอดฟากเก้าดาวสองต้นนี้ไปนี่ ก็สิเป็นรุ่น 4 เดือน 4 เดือนแล้วครับ แต่ว่าสองต้นนี้นี่ 4 เดือนกว่า <coughs> ครับนี่ ออกหน่อมันใหญ่มาครับ รอรุ่นต่อไปอีก รอรุ่นสองครับ ปกตินี่รุ่น อันนี้ตอนนั้นมามันก็เป็นหน่อขึ้นมาได้ครับนี่ เมื่อจากนั่นนะครับ หน่อนี่ หน่อมันสิออกจากลำนี่แหละ อันนี้สิเป็นลำแม่ของอันนี้มั้ง หรือสิอันนี้สิเป็นลำแม่ของอันนี้นะครับ อายุคันมันได้ออกมาอีกรุ่นต่อไปก็สิได้ตัดทิ้งแล้วครับ ตัดสองอันนี้ทิ้งก่อนนะครับนี่ ตัดสองนี้ทิ้งนะครับพี่น้อง ส่วนนี้เจียวเลยอย่างดีแล้วครับ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งหน่ออีกอันนี้นะครับ ต้นนี้ นี่ก็สิเป็น อันนี้ก็สีนอกันครับนี่ รอรุ่นต่อมานะครับ อันนี้ก็สิ ท่านได้ เป็นลำแม่ปานใด ลำนั้น นี่ครับ นี่ลำแม่ ครับนี่เลยครับนี่ นี่ครับ สวยงามครับนี่มีหมดพร้อมครับ อันมีหมดนี่อุดมสมบูรณ์ครับ นอนนี่สมบูรณ์ครับเลยครับมันมีหมด นี่ครับ ต้นนี้นะครับมานี่ นี่นะครับอายุ4 เดือนแล้ว ส่วนโซนนี้ไปเนี่ย นี่มาเนี่ยแล้วก็ไปพุ่นเลยต้นนี้ไป ต้นพุ่น นะครับ2 เดือนกว่าๆพอวันที่23นี่เป็น3 เดือน นะครับ นี่อันนี้ท่านออกนอได้ครับ นี่อันนี้ออกนอแล้วมันสาเนี่ยเพราะว่ามัน แก่ครับมันอยู่ในโฮมบัวพร้อมครับนี่ มันเลยสามันบ่ถึกเสียงปานใด แต่ว่า มันสิพยายามไปหาเสียงเองนะครับ อัตโนมัติของมัน ดีอยู่หรอกครับ ได้สมบูรณ์แบบ ของสวนเก็บตะวัน นี่ อันนี้ก็ออกนอแล้วครับ นอเด็ก พวกนี้กำลังโผล่ออกมาอีก อันนี้ก็ท่านได้ มีนอ ส่วนโซนนี้ พยุงครับพยุงไหลำ2 ต้น นี่ก็นอ มา เกินขาดอยู่ครับอันนี้ เพราะว่า <coughs> ลำเมียมันลำหน่อยๆเองเลยนี่ แต่ว่ามันออกมาใหญ่ใหญ่เกินขาดมัน ใหญ่เกินขาดแล้ววันนี้อันนี้ก็ นอ เกิดมาก้อนอันนี้อยู่ นี่อันนี้ ออกมาก้อนนี้เนี่ยจักหน่อยนะครับ ส่วนนี้มันก็สิ ใหญ่ แล้วก็โซนพุ่นนี่สิ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ย่างไปเรื่อยๆแล้วครับ ฝนตกมาแล้วก็สิหญ้าก็สิเกิดก็สิได้เสียอีกแล้วครับบัดนี้ นี่ห้อยรถไถนี่ก็ รถไถหน่อยนะครับแล้วไถเดินตามนะครับไถออกไปเป็น ไถให้ญี่ปุ่นครับเลย ถอดล้อมาจากหันแล้วก็ไถ ไปจังซี่ครับตอนกลับมาก็ไถ กลับไปสมีนึงครับ อยู่ระยะนี้มันไถบ่ได้มันอยู่ใกล้ ก็เลยได้เสียเอา ครับนี่ อันนี้ก็เกินขาดอยู่ครับนอมันแต่ว่าลำมันหน่อยๆนึงลำแม่มัน ต้นนี้นี่ ซื้อมาตั้งแต่ ภูผาม่านนะครับต้นนี้ เอามาจากภูผาม่านซื้อมา3ต้นแล้ว ซื้อมา3ต้น แต่ว่าให้พ่อสั้นไปลองปลูกนะครับ2ต้น บ่ได้ไปหาเราว่าเราปลูกไปใส่ว่าสิไปเบิ่งอยู่ นะครับ ครับอีก2ต้นหนึ่งอยู่พุ่นครับ2ต้นสุดท้าย ที่ซื้อมาจากภูผาม่านนะครับ นี่คือเกินคาดนะครับ เห็นมือบ้าน <laughs> เห็นมือบ้านนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวชมบรรยากาศภาพ ในสวนไปเรื่อยๆ นะครับ ผมก็ขอฝากคลิปช่องคนผู้น้อยไว้นะครับ คนผู้น้อย Channel นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผม